กต์พิเศษค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับวงการเพลงลูกทุ่งค่ะคุณผู้ชม โปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่สานฝันให้คนธรรมดาได้สามารถก้าวมาเป็นนักร้องลูกทุ่งมืออาชีพได้ค่ะ นั่นก็คือโปรเจกต์น้องใหม่ไต่ดาวโครงการ 2 ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการ 2 ได้เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปนะคะ หลังจากที่ทิ้งช่วงห่างจากโครงการแรกถึง 8 ปีเต็มค่ะ ครั้งนี้นะคะบริษัทแกรมมี่โกลด์แล้วก็ผู้ปลุกปั้นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างครูสลาคุณวุฒิเนี่ยภูมิใจเลยค่ะ ที่จะนำเสนอ 6 นักร้องลูกทุ่ง จากหลากหลายเวทีประกวดตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย จนถึงระดับประเทศ ให้มาโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งจริง ๆ นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ก็เป็น 3 แชมป์ผู้ลือลั่นค่ะ จากรายการศึกวันดวลเพลงของทางช่องวัน 31 ของเราเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งคุณเจมส์จตุรงค์คุณตรีชัยนรงค์แล้วก็คุณส้มพฤกษา นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีหมอลำสาวนะคะ ชื่อว่าคุณเวียงนฤมลแล้วก็สองหนุ่มอีสานหน้าหล่อค่ะ คุณเน็กนฤพลและคุณลำเพลินวงศกร เหล่านี้จะมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทย ว่าแต่ว่าเพราะอะไรจากโครงการ 1 ไปโครงการ 2 ถึงทิ้งช่วงไปนานถึง 8 ปีเต็มนะคะ เราไปฟังรายละเอียดจากครูสลาคุณวุฒิกันค่ะ
สาเหตุที่จากโครงการ1สู่โครงการ2ทิ้งห่างไปนานเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าวงการเพลงเรามันไม่ได้สถิตอยู่ที่เดิมมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่า มันเป็นเหมือนวันนั้นเนี่ยโครงการ2น่าจะมาในปีถัดมาถัดมาด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะซึ่งจากโครงการนั้นเนี่ยเราก็ได้ศิลปินประดับวงการอย่างน้อยถึงวันนี้เนี่ย จริงๆ ก็ถือว่ามาดีกันทุกคนนะแต่ที่ยาวนานมาถึงตรงนี้ก็คือเอิ้นขวัญวรัญญาจากบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายได้เรื่อยมาจนถึงผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ใจอ่อนสั่งน้ำตาไม่ได้จนเป็นเอิ้นขวัญวรัญญาในวันนี้ก็เพราะโครงการนี้ ก็เพราะพื้นที่ตรงนี้ที่เราให้โอกาสเด็กแต่อย่างน้อยโครงการนี้ของแกรมมี่โกลด์เนี่ยก็ได้เป็นการให้เวทีเด็ก นะครับได้แสดงออกสิ่งที่เขาหวังเขาฝันเมื่อให้เขาได้มาอยู่จริงๆ และเขาสู้ได้ไหมไหวไหมและใช่พอไหมก็จะถูกตัดสินโดยประชาชน นะครับ
อืม